สวัสดีลูกค้านะครับ แล้วก็ FC ของบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ เช้านี้ก็มานำ Yamaha PSR S750 ในการ present คุณสมบัติแบบย่อๆนะครับของเจ้า Yamaha PSR S750 นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่นิยมนะครับมากนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมของนักดนตรีมืออาชีพนะฮะด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นนะครับ แล้วก็เสียงสมจริงสมจังนะครับ Yamaha รุ่นนี้นะครับ ก็ได้ถูกเป็นที่ยอมรับของนักดนตรีมืออาชีพนะฮะหรือจะเอาไปไว้ฝึกเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ใช้ขึ้นเวทีออกงานนะครับ ก็สบายๆเลยนะครับผม 61 คีย์ครับตัวนี้นะครับ 61 คีย์นะครับมีจังหวะแล้วก็เสียงในตัวนะครับ สามารถนำเสียงนอกหรือ voice expansion นะครับพูดง่ายๆก็คือเสียงแซมมาใส่ในเครื่องได้นะครับ จะเลียนแบบเสียงนกเสียงกา เสียงพิณเสียงแคนเสียงแซก ซึ่งในเครื่องนี้ไม่มีนะครับ <coughs> หรือเครื่องดนตรีของภาคอีสานหรือว่าภาคต่างๆ มาใส่ได้มีรองรับกลอง sampling ด้วยนะครับผม snare ดังโจ๊ะๆนะครับ กระเดื่องแน่นตึ๊บๆนะครับ เอามาลงเล่นได้นะครับ ในเครื่องตัวนี้นะครับ boost เครื่องได้ไวนะครับ ไม่ถึง 30 วิก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันแล้วผมจะแนะนำฟังก์ชันต่างๆให้ กดตรงซ้ายมือนะฮะเนี่ยครับผม ก็จะขึ้นจอแบบนี้นะครับ จอจะเป็นระบบจอ monochrome นะครับผม หรือเป็นจอ LCD นะครับธรรมดานะครับผมจะมีการปรับ contrast ด้วยนะครับ LCD อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับ contrast ให้เห็นนะครับจะมากจะน้อยจะเข้มจะจางนะครับ ปรับได้นะครับ ข้างหลังเสียบ USB ได้นะครับ ต่อ Output ได้นะครับผมมี paddle ได้นะครับ Input Output ได้หมดนะครับ MIDI ได้หมดนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟก็จะติดหมดสีเขียว อย่างนี้นะฮะแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องตกใจนะฮะก็คือมันเป็นฟังก์ชันของมันนะครับ มันอย่างเงี้ยครับเพราะเราไม่ได้เปิดไว้มันก็ไม่ติด <coughs> แล้วก็มี pitch bend นะครับ modulation นะครับ ด้านซ้าย มี headphone นะครับ เสียบแล้วฟังได้นะครับผมนะฮะปุ่ม volume master ปรับที่ตรงนี้เลยฮะหมุนมาที่ตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับนะฮะมีปุ่ม Accom นะครับ Accom มีไว้ทำไม Accom ก็คือมีไว้ที่สำหรับที่จะเล่นเสียงประสานนะครับ ถ้าเราไม่กด Accom ตัวนี้เสียงประสานก็จะไม่เกิดพูดง่ายๆคือจะมาแต่เสียงกลองนะครับ เวลาเรากดสไตล์ แต่เสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงประสานจะไม่มานะครับ ก็เรียกว่าปุ่ม Accom แล้วถ้าเราจะเล่นเปียโนนะครับ เราไม่ต้องเปิด Accom นะครับนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะครับมี pass 3 pass นะครับ มี ฝั่งซ้ายนะครับก็คือ pass lower นะครับ แล้วก็ upper มี 2 นะครับ ก็คือผสมเสียงได้นะครับนี่ครับ1 2 3 นะครับ 3 เสียงนะครับผม นะฮะ ขวา 1 ขวา 2 แล้วก็ข้างซ้ายนะครับผม อันนี้ก็คือ multipad เสียงประสานนะครับ แล้วก็ register นะครับ ก็จะอยู่ใน 8 ปุ่มนี้นะครับผม รวมกันเข้าไปนะครับ multipad เสียงประสาน one touch setting ก็คือเสียงที่เราเพิ่มเข้ามาได้อีก 4 เสียงนะครับผมนะฮะ upper lower นะครับตรงนี้นะครับถัดมาจากฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อกี้ accom แล้วแล้วก็ fade in fade out มีไว้ทำไม ตัวนี้ก็คือเวลาเราจะกดเหมือนให้มันค่อยๆดังขึ้นแล้วก็ค่อยๆจบลงนะครับ ตัวนี้นะครับ Auto Link นะครับก็ใช้ในระบบเกี่ยวคอนโซล เกี่ยวกับ Variation นะครับ Auto Link นะครับผมแล้วก็ไป control กับ One Touch Setting นะครับมันจะเชื่อมกันนะครับ ส่วน Auto Fill In นะครับตัวนี้ก็คือตัวประสานในเรื่องของกลอง ถ้าเราไม่เปิดไฟตัวนี้นะฮะเวลาเราเปิดรัวกลองมันจะไม่ดังนะครับยกตัวอย่างนะฮะ ผมมา Variation 2 เห็นไหมครับ มันจะไม่ตุรุงตุงตุงให้เรานะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรากด Auto Link ปั๊บมันจะทันทีเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ นะฮะ Intro ก็คือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นขึ้น ก็เรียก intro นะฮะเหมือนเวลาเราจะร้องเพลงอะหนึ่งสองสามนะครับ เสียงเคาะกลองนะครับบางเพลงก็เป็นเสียงมาเลยฮะเบรกครับ เสียง เนี่ยขั้นกลางนะครับเบรก ขั้นกลางของกลองนะครับ ending ครับจบนะฮะหนึ่งสองสามนะฮะเลือกได้หมด นะครับ Sync start sync stop ก็คือถ้าเรากดตัวนี้ปั๊บแล้วเรากด sync stop ปุ๊บ มันก็จะค้างให้ทันทีนะครับ ผมไฟจะค้างนะครับ sync start เวลาเรากดคอร์ดปั๊บมันก็จะเล่นทันทีดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเวลากด sync stop ปุ๊บ เวลาเรากดคอร์ดแล้วเราปล่อยมันจะหยุดครับ เห็นไหมครับ นี่คือความหมายของ sync start sync stop นะครับ มาถึงโซนนี้ก็จะเกี่ยวกับ Register Bank นะครับผม อันนี้เลือกนะครับ ปุ่มเลือกแบงค์นะครับผม แบงค์1แบงค์2แบงค์3แบงค์4แล้วก็มากดตัวนี้ไล่นะครับ Freeze ตัวนี้สำคัญนะครับ freeze นี่มีไว้ทำอะไร freeze ก็คือมีไว้สำหรับล็อกจังหวะไม่ให้มันไหลนะครับ เช่น ผมเอา <coughs> ครับผมก็เลือกเอาจังหวะรำวงแล้วกันนะครับ จังหวะรำวงในเครื่องนะครับ แล้วผมก็ต้องกด freeze เพื่อไม่ให้จังหวะมันหายครับ ถ้าไม่กดปุ๊บ เวลาเรากดปุ่ม Register Memory Bank 8 ปุ่มนี้เมื่อไหร่ จังหวะมันจะโดดหนีทันทีนะฮะลองดูครับ ผมกด Register นะฮะ เสียงก็จะเปลี่ยนเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เสียงจะยังคงอยู่นะครับเสียงยังเปลี่ยนได้ แต่ว่าจังหวะยังคงอยู่ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่กดปุ่ม freeze นะครับ จังหวะมันก็จะถูกเปลี่ยนครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปเองเลยนะฮะ เรา mem ไว้อยู่นะครับ mem ไว้ในนี้นะฮะ อันนี้ก็คือความหมายของปุ่ม freeze สำคัญในการใช้งานนะครับผม แล้วก็ Memory นะครับ Memory ก็มีไว้สำหรับ mem พวกเสียงและสไตล์ลงไปใน 8 ปุ่ม Registry Memory นะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ใช้งานไปนะฮะ ส่วน Multipad นะครับ Multipad ก็เป็นเสียงประสานนะครับผมเสียงประสานเนาะ เราจะเสียง ประสานยังไงนะครับ ฟังดูครับ นี่นะครับเสียงประสานนะฮะเล่นหมอลำหรือว่าเล่นลูกทุ่งเล่นอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะส่วนนี้ก็ one touch setting นะครับเสียงเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าเสียงเสริมนะฮะนี่นะฮะ ใส่ได้อีกอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะครับ นะฮะ ก็แสดงว่าในนี้ก็จะใส่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ8 12 16 เสียงนะครับ นะฮะต่อหนึ่งสไตล์นะฮะใช้ได้เลยนะฮะ ในการเล่นนะฮะ ส่วนมุมขวานะครับก็เป็นเกี่ยวกับพวก voice นะครับ voice นะฮะ มาจากเครื่องครับกีตาร์ อิเล็กโทรนอีเปียโนแซกโซโฟนทรัมเป็ตนะฮะพวกนี้นะฮะเป็นเสียงมาจากเครื่องนะฮะ แต่ถ้าจะใช้เสียง user ก็คือเสียงแต่งหรือว่าเสียง sample ก็ต้องกดที่ user ตัวนี้นะฮะ expansion นะครับ user กดเลยครับ นี่ครับมันก็จะมีเสียงที่เราใส่มาทั้งหมดนะฮะ YC 10 YC 300 YC 2030 นะครับ เสียงที่ไม่มีในเครื่องนะครับ เราใส่มาไว้ออแกน D50 ของพวกนี้นะฮะเราก็ลองฟังดู นะฮะ แล้วก็แซกนะครับ wood can นะครับอย่างนี้ครับ นะครับซออย่างนี้ครับ นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่คือเสียงประสานเอ้ยโทษทีครับเสียง expansion voice หรือว่าเสียงแซมนะครับผมนะฮะในกลุ่มนี้นะครับผม ถัดมาข้างบนนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับพวกโหมด USB นะครับ จะฟังเพลง song radio record อะไรพวกนี้ครับ ก็ต้อง record ผ่าน USB นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น USB Audio Player นะครับ ไว้สำหรับฟังเพลง MP3 นะครับ กับไฟล์ Wave นะครับผม นะแต่พอดีว่าผมไม่ได้ใส่ USB เข้าไปนะครับนะฮะ มาฝั่งซ้ายครับ หมวดพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานของ พวก MIDI นะครับ MIDI นะครับผมแล้วก็จะกดตรงนี้นะฮะ MIDI เพลงคาราโอเกะนะครับคือเลือก เพลงจากนี่มานะฮะอย่าง sample song นี่ฮะเราก็เลือกฟัง นะฮะ MIDI ครับพวกนี้หมวด MIDI นะครับ ถัดจากนี้มาก็เป็นสไตล์นะครับสไตล์นะครับมาจากเครื่องเลยนะฮะสไตล์ มีหลายอย่างเลยฮะสไตล์ไล่ตั้งแต่ป๊อปสวิงลาติน entertainer R&B นะครับ จังหวะ ballroom นะครับของฝรั่งนะฮะ world นะครับมีหมดนะครับฟลามิงโก้กีตาร์ Spanish มีครบหมดนะฮะตุรกีนะครับ จังหวะ ของทั่วโลกเลยนะฮะเขาจะเอามารวมให้เลยนะครับยามาฮ่าเอามารวมให้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ จังหวะจีนก็มีนะฮะเปิดฟังได้เลยนะฮะอังกฤษอย่างนี้พวกนี้ครับ ตุรกีอย่างนี้ครับ อินเดียพวกนี้อิตาลีพวกนี้ครับนี่คือ world นะฮะจังหวะเต้นจังหวะคันที่ อันนี้ก็เป็นพวกเสียงของพวกmovie and show นะครับพวกเวลาเหมือนเราไปดูหนังนะครับทัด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 พวกนี้ครับมันจะมีให้ฟังครับ นะครับ จะมีมาให้ฟังหมดนะฮะเสียง นี่ครับก็เป็นเสียงประสานนั่นเองนะครับเสียงคอรัสพวกนั้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่เราจะใช้กันบ่อยก็คือปุ่มนี้นะครับ expansion user นะครับที่เราต้องใช้กัน เพื่อที่จะเอาจังหวะนอกมาใส่นะฮะอันนี้บ้านดนตรีก็จะใส่ไปไว้4กลุ่มคือมีบอลลูนมีลำมี slow มี speed นะฮะเราจะใช้ปุ่มไหนเราก็กดเข้าไป นะฮะมันก็จะมีบอกหมดนะฮะ มันจะมีบอกหมดโบเลโลอย่างนี้ครับของกลุ่มของบอลลูนเราก็กดฟังได้ นะครับผมเราจะออกจาก กลุ่มพวกนี้เราก็กด up ขึ้นมานะครับปุ่มนี้นะฮะมันก็จะเข้ามาหมวดนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็อ้าวมาเลือกลำเราจะลำแบบไหนนะฮะสมมติว่าจะเอา ได้หมดนะครับทุกลำนะฮะมันมีให้ครบหมดนะครับ หลายๆอาจารย์นะครับมารวมกันนะครับให้เล่นสนุกสนาน ลองฝากกดใจคิดถึง พวกนี้จะเป็นการเก็บเสียงสไตล์นอกหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับ นอกจากนั้นมันก็ใส่ USB ข้างนอกเล่นได้เลยนะฮะเอา USB เข้ามาในเครื่องได้นะครับผม นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังในปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวสำคัญนะครับ Harmony Echo Digital Record พวกนี้ไว้ทำเคาะจังหวะเห็นไหมครับ Style Creator เข้ามา Yamaha ก็เคาะจังหวะได้นะครับ นะฮะ ไว้สำหรับท่านแต่งเพลงนะฮะแต่งจังหวะนะฮะชอบ edit ก็ได้นะครับ แต่งเป็นตัวโน้ตนะฮะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะฮะได้หมดนะครับผม กดออกไปก่อนนะครับ นะฮะ Multipad Creator Song Creator นะครับใช้จากฟังก์ชันตัวนี้หมดนะครับผม ฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับตัวที่จะใส่ Voice Expansion นะครับนี่ครับของ Nino 2021 นะครับโดย 950 ก็ใส่ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ Register Sequence Controller ตัวนี้ก็ตัวปรับ นะครับ Sustain พวก Parts ต่างๆนะครับผม ส่วนมาตรงนี้ก็ Song Setting นะครับในการใช้งานของมันเป็น auto หรือจะ Stop นะครับมีตรงตัวภาษานะครับ นะฮะ นี่ครับมันจะมีบอกหมดนะครับ Master Tone นะฮะเราก็ตั้งไว้ที่ 440.0 นะฮะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกฟังก์ชันนะครับปุ่มฟังก์ชันนะครับผม นี่ก็ต้องเอาไปใช้งานลึกเข้าไปอีกนะครับ แต่การ voice ปรับเสียงก็มีนะครับเนี่ยครับ voices นะฮะจะใช้งานยังไงก็กด voices ปรับเสียงได้ตามใจชอบ นะฮะแล้วก็ปุ่มหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือปุ่มของ mixing console นะครับ ในการปรับเสียงต่างๆนะครับโดยเลื่อนจากแท็บนี้นะฮะข้างบนนี้นะฮะมันก็จะให้เราปรับ เสียงแน่นเสียงตึบเสียง แหลมเสียงนุ่ม เสียงนวลพวกนี้ครับ นะครับมีหมดนะครับของส่วนของ Multipad Style Song นะครับมันก็จะให้เราเลือกที่จะปรับเสียงนะครับผม แล้วก็ Channel นะฮะตัวนี้ก็ เป็นกลุ่มของพวกเครื่องสายต่างๆ ซึ่งเราจะทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยครับ Channel นะฮะ ปรับเปลี่ยนกลองปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้หมดครับ นะครับ เลือกกลองเซตได้หมดนะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ก็เป็นการเสนอการใช้งานเบื้องต้นของ Yamaha PSR S750 นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาไม่แพงนะครับ2นิดๆนะครับ เหมาะสำหรับ ท่านอยากจะเอาไปไว้ใช้งาน ไว้ฝึกไว้เล่นไว้ร้องไว้รำหรือจะเอาขึ้นเวทีก็ดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้ได้ Reverb 44 Preset นะครับ 3 User นะครับ Chorus 71 Preset นะครับ 3 User นะครับ DPS 295 Preset 3 User นะครับผม Master Equalizer เรามี 5 Preset นะครับ แล้วก็เก็บได้ 2 User นะครับ ส่วน Equalizer ก็เป็น 16 track เหมือนกันนะครับผม 28 Parts นะครับ นะฮะ จำนวนเสียงนะครับในเครื่องรุ่นนี้นะครับ 678 นะครับ Preset แล้วก็ 28 Drum Set นะครับ แล้วก็ 480 XG Voice นะครับ เสียง GM ก็มีนะครับ ก็รวมแล้วเป็นพันเสียงนะครับ นะฮะเสียงหลักก็ 32 Super นะครับผม Equalization 18 Mega Voice นะฮะตรงนี้นะครับผม ความจำในเครื่องใช้ไปเลยครับ 1.9 เมกะบิตนะฮะโหลดได้เต็มที่เลยนะครับนะส่วนความจำของแซมก็ได้ 64 เมกะบิตนะครับเมกะไบต์โทษทีครับ ใส่แซมได้เยอะนะครับผม สบายเลยนะครับลำโพง 15 วัตต์นะครับตัวนี้ให้เสียงกระหึ่มเต็มที่นะครับ ในราคาที่ตอบโจทย์ท่านได้สบายๆนะครับผมกับ Yamaha PSR S750 นะครับ สนใจอยากได้เป็นเจ้าของก็ติดต่อจานนิโน่ 065-1125849 นะครับ พร้อมยินดีให้บริการนะครับนำส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับทุกเขต ของประเทศนะครับผม ส่งให้หมดนะครับ ลาวก็ส่งให้นะครับผมนะ สบายมากครับใช้บริการของเรานะครับ ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาหรือจะเข้าไปชมใน Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ก็จะเห็นตัวสินค้าต่างๆที่ผมลงรีวิวเสนอนำขายไปนะครับ สนใจก็แอดมาเป็นเพื่อนครับแล้วก็มาคุยกันนะครับ ชอบแบบไหนราคาตกลงกันได้ครับไม่ต้องห่วงครับผม ยินดีพร้อมให้บริการขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ16 นาทีกว่าละนะครับ